ออกจากชีวิตในกาลาทำสิ่งที่ท้าทาย ได้เรียนได้ลองได้รู้นอกกล่อง เรียนรู้จากของจริง ทำจริงจนช่ำชอกคันลองศิลป์เด่นเป็นงานชาญวิชา อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่อง ร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อท่องจำ
เจริญธรรมค่ะ รายการชีวิตนอกกล่องวันนี้นะคะ เป็นนอกกล่องจริงๆนะเพราะผู้ที่จะเราจะนำเสนอในวันนี้นะคะ คือเอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะคะ เรียนแบบนอกกล่องจริงๆ ไปพบกับเขาเลยนะคะ เจริญธรรมค่ะฟุก
นมัสการครับท่าน
อ่าฟุกมีชื่อจริงว่าสุวัฒนามลาปีนะเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชาราม ชั้นปีที่สามก็อยากจะถามสักนิดนึงนะคะว่า เอ่อคิดยังไงถึงมาเรียนอาชีวะเกษตร ซึ่งจริงๆแล้วคือวัยรุ่นนี้ที่จะมาเรียนสาขาเกษตรนั้นนับว่าน้อยมากเลย แต่ฟุกเป็นหนึ่งในนั้นนะที่มาตัดสินใจมาเรียนวิชา เกษตรสาขาไออาชีวะสาขาเกษตรเนี่ย
ครับก็ รู้สึกว่ามันมันมันเป็นงานที่ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
เหรอ
เพราะว่าอยู่ที่บ้านพ่อแม่ก็พาทำไร่ทำนาทำสวน
อืม
เป็นปกติไปกับพ่อแม่ตั้งแต่เล็กๆน้อยๆแล้ว ทีนี้มาเข้ามหนึ่งที่นี่ก็มาอยู่ฐานเกษตรมาตลอด
อืม
ที่แรกอยู่กับอาปะไฟพรก่อน
ค่ะ
ทีนี้ก็เพิ่งเขาเพิ่งส่งไปเรียนกับอาจารย์ธงชนะครับผม
ชนะอ๋อค่ะ
ครับ
อ๋อคือเรียกว่าคืออยู่ที่บ้านแล้วก็ทำเกษตรอยู่แล้วนะคะค่ะแล้วก็เลยคิดว่าเรามาเรียนทางด้านนี้น่าจะดีกว่า
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนไม่เรียนสาสายสามัญมาเรียนเอ่อปวชเกษตรนะคะ สามปีที่มาเรียนเป็นนี่ปีที่สามเนาะทีนี้คืออยากจะให้เล่าให้ฟังนิดนึงคือห้องเรียนของฟุกเนี่ย ก็เห็นแต่อันนั้นเป็นแปลงผักทั้งนั้นเลยนะคะปีหนึ่งเรียนในห้องเรียนใช่ไหมคะปีหนึ่งเรียนในห้องเรียนวิชาการเรียนวิชาการพื้นฐานทราบมาว่าอย่างนั้นนะคะนี่พอปีสองเริ่มลงมือปฏิบัติจริงแล้วได้มันได้เรียนยังไงเรียนอยากให้เล่าให้ฟังสักนิดนึง
ครับ ก็คือมัน
เรียนยังไง
เป็นแบบ คือเรียนแบบนอกนอกห้องครับ
นอกนอกห้องนอกกล่องเลยนะคะ
ใช่ครับ เรียนแบบนอก
ไม่ได้เรียนในห้องสี่เหลี่ยมเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับที่แรกปีแรกก็ต้องเรียนวิชาการก่อน
อืม ค่ะ
ปีหนึ่งเป็นปกติวิชาการจะเยอะเพราะว่าต้องอัดเอ่อทฤษฎีก่อน
ปีหนึ่ง อ่าทฤษฎีก่อนนะคะ
ต้องเรียน หนังสือก่อน
เรียนวิชาพื้นฐานวิทย์คณิตอังกฤษต้องเรียนปีแรกเต็มที่ก่อน
ใช่ครับ
แต่ในขณะที่เราเรียนวิชาการเราก็ต้องเรียนภาคปฏิบัติไปด้วยเพราะมีก็ต้องเข้าฐานงานใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะพอปีสองให้เป็นไงทีนี้ปีสอง
ปีสองทีนี้วิชาการก็จะลดน้อยลง
น้อยลดน้อยลงนะคะ
จะเป็นภาคปฏิบัติเยอะนะครับผม
อ๋อค่ะ
ทีนี้พอปีสามมาก็อย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
ต้องทำโปรเจกต์จบเอง
อ๋อต้องมีต้องมีโปรโปรเจกต์จบด้วยเหรอลองเล่าให้ฟังหน่อยจะมีโปรเจกต์จบยังไงนะคะจะได้ได้เล่าขั้นตอนให้ฟังด้วย
ใช่ ครับ ก็คือก่อนจบปวชปีสามทุกคนต้องมีโปรเจกต์จบทุกคนครับ
ปีสาม อืม
ต้องคิดโปรเจกต์ขึ้นมาอย่างหนึ่งว่าคุณจะทำอะไร
อ่า
ครับ ทีนี้ผมผมก็คิดได้
เลย
ทีแรกผมจะเอาเมลอน
อ๋อเอาแตงเอาแตงเมลอนอ่าค่ะตอนนี้
อืม ใช่ครับ ทีนี้ปรากฏว่ามันไกลไป
ค่ะ
ก็เลยคิดเอาที่นี่มาปลูกผักที่นี่ครับผม
อ๋อคิดว่ามาก็เลยมาปลูกผักจะปลูกอะไรเนี่ยเห็นกำลังทำอยู่
จะปลูกเอ่อคะน้าแล้วก็ผักกาดหัวแล้วก็แครอทครับ
แครอทสามอย่าง
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
สามอย่าง
ค่ะทีนี้อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าคือมีขั้นตอนการทำอย่างไรเราทำเองทุกอย่างหรือเปล่าข้างๆนี่คือกองปุ๋ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันดับแรกต้องทำยังไงที่เราจะทำโปรเจกต์จบของเราอยากให้เล่าขั้นตอนการทำโปรเจกต์ของเรา
อันดับแรกเลยนะครับ
อืม
มาที่แรกคือดินตรงนี้เป็นดินทรายแข็ง
ดินทรายแข็ง
ใช่ครับ เป็นดินทรายปนเหนียว
ค่ะ
ส่วนมากดินดินเหนียวจะเยอะกว่า
ค่ะ
แต่มันก็ปนปนกันอยู่นะครับ
อืม
มันจะแข็งมากตอนแรกจอบขุดไม่ลงเลย
จอบขุดไม่ลงเลย
ใช่ขนาดรถไถยังเกือบไม่ลงเลยครับ
อ๋อ <chuckles> แสดงว่าแข็งมากนะ
มันแข็งมาก ทีนี้ผมก็เลยใช้วิธีรดน้ำ
เอารดน้ำก่อน
ทำให้ดินฟูใช่ครับ
ทำให้ดินฟูอืม
ลากสายยางรดน้ำ
อืม
ทำให้ดินมันฟู คือรดอยู่สองวันนะครับ
รดน้ำทิ้งไว้สองวัน
ค่อยลงใช่ครับ
อ๋อค่อยไถ
ใช่ครับ คือรดน้ำสองวันแล้วก็ทิ้งอีกสองวัน
ค่ะ
เป็นสี่วัน
สี่วัน
ทีนี้ก็ใช้รถย่ำดิน ก็คือรถตีดิน
ใช้รถย่ำดินรถย่ำดินมันเป็นยังไงรถย่ำดินอ่ะ
รถตีดินนะครับท่าน
อ๋อรถตีดินอ๋อค่ะ
รถโรตารี่เล็กนะครับ
อ๋อโรตารี่เล็กอ๋อเดี๋ยวจะได้ดูนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะเอ่อก่อนที่เราจะลงมือปลูกนะคะอันดับแรกคือต้องไถไถที่ก่อนพอไถที่เสร็จแล้วก็จะมีการรดน้ำอยากให้ฟูอธิบายสักนิดนึงว่าทำยังไงนะคะตรงนี้
ก็คือที่เราต้องรดน้ำเพราะว่าทำให้ดินฟู
อ๋อรดน้ำเพื่อทำให้ดินฟู
ใช่ครับ ถ้าเกิดดินไม่ฟูปลูกแน่นๆอย่างนั้นน่ะ รากพืชจะไม่เดินดี และจะไม่เจริญเติบโต
อ๋อ ค่ะ
จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช แต่ถ้าเราทำดินให้ฟู รากพืชจะเดินดี
อืม
แล้วมันจะโตใหญ่
ค่ะ ทีนี้พอพอเรารดน้ำเสร็จแล้วก็จะมีการตีดินใช่ไหมอยากให้ตีดินให้ดูให้ดูหน่อยได้ไหม
ใช่ครับ การเตรียมดินนะครับ
อ๋องั้นไปไปลองดูเลยว่าตีดินตีอย่างไรนะคะ
เดี๋ยวตีเลยนะ คือตรงนี้ผมใช้รถตีดิน แต่ถ้าไม่มีรถ
ตีดินถ้าไม่มีรถตีดินทำยังไงล่ะ
ถ้า ถ้าใครไม่มีรถตีดินก็ไม่ต้องกังวลครับ เอาจอบขุดเอาครับ
เอาจอบขุดเอา
ใช่ครับ จอบพรวนเอา แต่ถ้าเรามีรถมันก็จะดี
<laughs> ทุ่นแรงทุ่นแรงเรา
อ่า ใช่ครับ ทุนแรง รถคันนี้เท่ากับแรงงานคนยี่สิบคน ต่อแปลงหนึ่ง
เหรอ
ต่อการทำแปลงหนึ่ง
อืม
ครับเดี๋ยวจะตีให้ดูเลย
มัน อืมอ่ะลองดูนะคะ เรียกว่าคือรถคันนี้คือช่วยทุ่นทุ่นแรงเรานะคะค่ะ
ทีเดียวได้เลย
ดูได้เลย แสดงว่าดินแข็งมากเลยนะคะไถไม่ค่อยลงเลย มันไม่ค่อยลงเท่าไหร่
ครับไม่ค่อยลงเพราะว่าตัวนี้รดน้ำทิ้งไว้หลายวันแล้ว
เพราะรดน้ำทิ้งไว้หลายวันแล้ว
ครับแต่ถ้าเราไม่มีเวลาจริงเนี่ย สมมุติว่า
หันหน้ามาทางนี้สิ
เราเราเพาะผักไว้เนี่ยผักมันโตแล้วเนี่ย
อืม
เราไม่มีเวลาจริงๆเนี่ยเราก็ รดน้ำไว้ตอนเช้าไปรดน้ำไว้พอตกเย็นมาก็ตีเลย
อืม
ก็ลงเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะแสดงว่าดินดินตรงนี้มันดินดินแข็งจริงๆเลยนะ <laughs> ขนาดรดน้ำไว้หลายวันนี้ไม่ลงเลยนะเพราะฉะนั้นคือถ้าเราจะปลูกพืชผักให้ได้งามเราก็ต้องทำเป็นหลุมอย่างที่ว่านี่
ดินแข็ง ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ
ต้องทำดินให้ฟูให้ได้
ต้องทำดินให้ฟูให้ได้เขาบอกว่าการจะปลูกพืชผักนี่คือ
ใช่ครับ
เรื่องของการเตรียมดินสำคัญที่สุดจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
อืม
เป็น สำคัญที่สุด ถ้าเราเราเตรียมดินไม่ได้พืชก็ไม่งาม
อืม
ครับขึ้นอยู่กับการเตรียมดินของเรา
ค่ะ หรือว่าคือบางคนเขาบอกว่าก็มีพื้นที่ปลูกปลูกเลย ก็ พืชผักก็จะไม่ค่อยงามเท่าที่ควรก็จะหรือไม่งามก็จะต้องใช้แบบ เอ่อปรุงปรุงเยอะนะคะค่ะ
ใช่ครับปุ๋ยเยอะแต่ของผม ใส่ปุ๋ยแค่สองกอบมือก็
ก็งามแล้วจากที่เคยทำมา
งามแล้ว ใช่ครับ
นะคะค่ะ ก็เดี๋ยวพอถ้าสมมติอันนี้สมมติว่าเราเราตีดินเสร็จแล้วใช่ไหมเราต้องมีการยกร่องใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าสมมติยกร่องนี่เราก็มีเครื่องยกร่องเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วถ้าสมมติเราไม่มีเครื่องยกร่องเราไม่มีรถตีดินก็ใช้มืออย่างเดียวใช้จอบขุดอย่างเดียว
ครับใช้จอบขุดผมก็เคยเคยทำมาครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่เคย
ไม่เคยทำมา เพราะเมื่อก่อนตอนที่มาเป็นนักเรียนมหนึ่งเนาะมหนึ่งสองสามแล้วก็ใช้ใช้จอบมาตลอดเลยทำแปลงผักนะ
ใช่ ใช้จอบมาตลอด
ค่ะแต่พอตอนหลังนะมีเทคโนโลยีมาช่วย <laughs> ก็ช่วยผุน
ครับก็ สบาย
ทุ่นแรงเราได้เยอะขึ้นนะคะคือเรียกว่าคือตีดินเราก็ไม่ต้องใช้จอบใช้คราดแต่ว่าเราก็อาศัยเครื่องตีดินของเราแล้วก็
ครับ
เครื่องยกร่องแล้วก็มีเครื่องยกร่องนะคะซึ่งก็ถือว่าราคาก็ไม่ไม่ไม่แพงนะคะค่ะ
ใช่ครับ ครับ ก็ไม่แพงครับ
ค่ะทีนี้เมื่อกี้เราดูวิธีตีดินแล้วนะคะมีเครื่องยกร่องช่วยช่วยดูยกร่องให้ดูนิดนึงได้ไหม
ได้ครับผม
นะคะเดี๋ยวจะจะให้ดูว่ามีการยกร่องอย่างไรอย่างที่ที่เห็นนี่คือใช้รถยกร่องนะคะ เราอาจจะเอาสักลองสักเม็ดหนึ่งก็ได้นะ พูดถึงเรื่องของการเมื่อกี้พูดถึงว่าคือ การเตรียมดินการทำแปลงการยกร่องอะนะคะทีนี้ร่องเล็กร่องใหญ่อยู่ที่เรากำหนด
ใช่
ว่าเราจะเอาแปลงใหญ่แปลงเล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะบางเห็นมีเห็นของฟุกก็ประมาณสักเม็ด เม็ดครึ่งเนาะ
เม็ดกว่าๆครับท่าน
ค่ะหรือบางคนเขาก็เอาเม็ดเดียวหรือบางคือคือคือการยกร่องนี่อยู่ที่ว่าเราจะเอาแปลงใหญ่แปลงเล็กอยู่ที่พืชที่เราจะปลูกด้วยใช่ไหม
ครับ
อ๋อค่ะเดี๋ยวฟุกจะทำให้ดูว่ายกร่องยกยังไงนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะค่ะ ตรงมาเลยตรงมาเลย อ่าพอ
เป็นร่องร่องเล็กครับเราจะยกร่องเล็กร่องใหญ่ก็ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
แสดงว่าคือการยกร่องเราก็จะต้องไถไปสองรอบกลับไปกลับมานะคะ
ตัวนี้สามารถปรับลึกปรับตื้นได้
อืม
แล้วแต่ขนาดที่เราจะเอานะครับ
อืม
ตัวนี้จะลึกหน่อย นะครับ
อืมค่ะ เรียกว่าคือก็ทุ่นแรงเราไปได้เยอะเลยนะคะว่า
รุนแรงครับท่าน
ถ้าเราใช้จอบขุดนี้ก็จะโอ้โหต้องใช้แรงพอสมควรถ้าสมมติเรามีเทคโนโลยีช่วยนี่ก็ช่วยแบ่งเบาเราได้มากแล้วก็แปลงเล็กแปลงใหญ่ก็อยู่ที่เราว่าเราจะเอาแปลงขนาดไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะอย่างที่เห็น นี่ก็คือฟุกไถกลับไปกลับมาสองรอบเหมือนเมื่อกี้นี้
ใช่ครับต้องสองรอบครับ
เราต้องสองรอบนะ
ช่วงแรกเปิดหน้าดิน
อ๋อช่วงแรกเปิดหน้าดินค่ะช่วงที่สองก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง
เปิดหน้าดินให้มันขึ้น ช่วงที่สองมันก็จะตีขึ้น
ก็จะตีขึ้นอีกรอบหนึ่งก็
ใช่ครับ ก็เป็นร่องให้เรานะครับ
อ๋อค่ะสรุปแล้วก็โอ้โหก็ช่วยเราได้เยอะมากเลย
ใช่ครับ
นะคะค่ะ นี่คือการหมักดินเตรียมดินแล้วนี่เรื่องของปุ๋ยเราทำไงปุ๋ยเราทำเองเนี่ยยังไง
ใช่ครับ ปุ๋ยทำเองเลยครับ
ทำเองเลยเหรอเราใช้อะไรบ้างทำเนี่ย
ใช่ครับ ก็คือวัตถุดิบ
ไปดูกองปุ๋ยเลยดีไหมนะไปดูกองปุ๋ยเลยดีกว่านะเพราะตอนนี้คือมันก็จะมีทั้งกองที่เราหมักเอาทิ้งไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็
ไปดูได้ครับ
เอ่ออะไรตรงโน้นคือเราใช้ได้แล้วปุ๋ยที่หมักใช้ได้แล้วนะคะ
ตัวนี้คือ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยว เอ่อ ปุ๋ยกองนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะพูดหันหน้ามาทางนี้จะได้มองเห็นตรงนั้นด้วย
ครับ
อันนี้คือส่วนประกอบของปุ๋ยนี่มีอะไรบ้างเนี่ย
ก็คือผมสั่งปุ๋ยผงวัดมา
คือที่วัดเราชุมชนราชธานีอโศกของเรานี่คือผลิตปุ๋ยอยู่แล้วนะคะ
มัน ใช่ครับผลิตปุ๋ยอยู่แล้ว
เราก็เลยเอาปุ๋ยผงของวัดนะคะค่ะแล้วไงต่อทีนี้
ครับใช่ครับ ก็คือปุ๋ยวัดเรามันจะเหมาะกับ พืชหัว
ค่ะ
มากกว่าทีนี้ ถ้าจะเอามาใส่พืชใบเราก็ต้องมาปรับปรุงสูตร
ปรับปรับปรุงยังไง
ก็คือในปุ๋ยวัดเราจะมีธาตุอาหารฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมสูงอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้ ถ้าเป็นจะเอามาใส่พืชใบเราต้องเสริมไนโตรเจนเข้าไป
เราเอาอะไรมาเป็นไนโตรเจนทีนี้
ก็คือเอาลำลำละเอียดครับ
อ๋อเราเอาปุ๋ยผงของเราแล้วมีรำละเอียดแล้วมีอะไรอีก
ครับ มีลำละเอียดมีใบไผ่แล้วก็ละอองข้าวครับผม
มีละอองข้าวมีใบไผ่แล้วไปหาใบไผ่ที่ไหนน่ะ
ครับ ใบไผ่ที่สวน
ใบพลัง
ครับสวนใบพลัง
อ๋อค่ะวันนี้ไปลงทุนไปเอาใบใบไผ่จากนอกพื้นที่เลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> เอามาแล้วขั้นตอนการทำปุ๋ยทำยังไงเนี่ยเห็นที่เห็นแบบนี้นะคะเนี่ย
ทีนี้เอามาก็เอาใบไผ่ไปย่อยก่อน
คือไปปั่นอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ เอาใบไผ่ไปย่อย เครื่องย่อยอยู่ที่สวนอาจารย์
อ๋อค่ะ
สวนอุทยานนะครับ
ค่ะเรียกว่าคือเอาใบไผ่ไปย่อยก่อนแล้วทำไงต่อทีนี้
ครับ ทีนี้เอามากองไว้
อืม
ทีนี้เราก็ไปเอาลำมากับรองข้าวมา
ค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำตาลโมลาดกับจุลินทรีย์อีก
อ๋อ
จุลินทรีย์ผมจะใช้จุลินทรีย์รกหมู
อ๋อค่ะ
ก็คือจุลินทรีย์ของอาจารย์ผมสูตร
ค่ะ
ครับ
นี่เราเรามีอัตราส่วนไหมคืออัตราส่วนที่เราใช้เช่นเราใช้ปุ๋ยผงเท่าไหร่ใบไผ่เท่าไหร่ไข่ข้าวแกบดำพวกนี้ถ้าเราใช้เท่าไหร่
ก็ปุ๋ยผงนะครับ
อืม อัตราส่วนกี่ส่วนหนึ่งส่วน
ปุ๋ยผงก็คือสั่งมา
กี่ส่วนอ่ะนับเป็นส่วนส่วน
อ๋อ ปุ๋ย ปุ๋ยผงนี่หนึ่งส่วนครับ
หนึ่งปุ๋ยผงหนึ่งส่วน
คือ ถ้าเป็น เป็นพืชใบ
ค่ะ
พืชใบเราจะใช้ปุ๋ยผงสองส่วน
สองส่วนอ่า
แล้วก็วัตถุดิบที่เราเตรียมมาอย่างละหนึ่งส่วน
อ๋อเรียกว่าคือถ้าเราบำบำรุงปุ๋ยพืชใบเนี่ยปุ๋ยผงของเราที่สองส่วนแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะละอองข้าวคายข้าวหรือว่าจะเป็นอะไรนะขุยไผ่ใบไผ่เนี่ยอย่างละหนึ่งส่วนแล้วคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันทีนี้เราก็เอาน้ำตาลโมลาด
อืม ผสมน้ำ
ผสมกับจุลินทรีย์แล้วก็น้ำ
เอาผสมจุลินทรีย์แล้วก็น้ำค่ะ
ครับ แล้วก็
ลด
คนให้เข้ากัน แล้วก็ลด แล้วก็ มาราดใส่กองปุ๋ยของเรา คลุกเคล้าไปจนกว่ามันจะชื้นพอ ความชื้นที่ได้ก็คือขนาดกำติดตีแตก
เรียกว่าคือเราเราผสมจุลินทรีย์แล้วสิคือเราต้องมากำดูว่าคือมันเรียกว่าคือให้มัน
ครับ ครับ ถ้ากำดู ถ้ามันติดมือนี่แสดงว่าใช้ได้แล้ว
ให้มันติดมือแสดงว่าใช้ได้
ถ้าตีแตกนี่แสดงว่า
อ๋อแสดง แสดงว่าคือเราก็ต้องคอยสังเกตดูว่าไม่ให้แฉะเกินไปไม่ให้ใช่เป็นผงเกินไปต้องให้เรียกว่าพอกำกำติด
ครับ ตีแตกครับ
อ๋อติดแตกนะคะ
ก็คือถ้าชื้นเกินไปมันจะเกิดหนอน
อ๋อ
เกิดแมลงวัน
อ๋อค่ะ
ก็คือ จุลินทรีย์โรคพืชจะมาครอบครองพื้นที่ทันที
อ๋อนี่คือข้อควรระวังนะว่าคือการที่เราจะทำปุ๋ยใช้เองคือต้องอย่าให้แฉะเกินไปเพราะถ้าแฉะเกินไปก็จะมีพวกหนอนต่างๆก็จะเข้ามาแทนที่จุลินทรีย์นะคะ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
ที่เราหมักทิ้งไม่กี่วันเนี่ยเห็นมีจุลินทรีย์ราขาวเต็มเลยนะคะเนี่ย
ก็คือสิบห้าวันนะครับ
หมักไว้สิบห้าวัน
ใช่ครับ ราขาวตัวนี้ไม่ใช่ราขาวโรคพืชครับ
อ๋อ
เป็นฮิวมัส
เป็นฮิวมัส
เขาเรียกว่าฮิวมัสหรือว่าขี้ของจุลินทรีย์
อ๋อขี้ของจุลินทรีย์นะคะอ๋อ
ครับ มัน เป็นอาหารที่พืชต้องกิน พืชกินตัวนี้แหละครับ
อ๋อ
พืชไม่ได้กินดิน
ค่ะ
ไม่ได้กินปุ๋ย ไม่ได้กินใบไม้
ค่ะ
ไม่ได้กินอินทรีย์วัตถุที่เราใส่ลงไป
ค่ะ
แต่พืชกินฮิวมัสก็คือตัวนี้
อ๋อค่ะ
ครับ เราต้องเอามาหมักให้เกิด
หมักให้มันเกิดก่อนสิบห้าวันมันก็จะเกิด
ครับผม ใช่ครับ
สิบห้าวันเราก็เอาไปใช้นี่
ก็ขอเชิญตามน้องๆทุกคนครับ ก็วันนี้ ขอบคุณมาก ทุกคนที่มาช่วย ได้ได้ข้อคิดอะไรจากฐานงานวันนี้เอาสรุปกันหน่อยพูดคนละเล็กคนละน้อย
ก็ขอโอกาสค่ะ เออทำพี่ฟุกแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ทำงานวันนี้ก็รู้สึกว่า ปานี่กับทุกครั้งค่ะเพราะว่าเห็นพี่ฟุก เอ่อทำโปรเจกต์นี้เพื่อจะได้จบนะคะ ก็เลย ตั้งใจทำเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็ทำไปด้วยก็คิดถึงบ้านค่ะเพราะว่าอยู่บ้านนี่ก็เล่น คล้ายๆว่าเล่นของเฮนน้อยค่ะถ้าพูดเป็นภาษาอีสาน ก็ทำให้คิดถึงบ้านคิดถึงน้องๆ แล้วก็ คนที่อยู่ทางบ้านค่ะ ค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะ
ขอโอกาสค่ะ เจริญธรรมพี่ฟุกแล้วก็เจริญธรรมเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็ ขุดหลุมให้พี่ฟุกก็ แบบพรวนดินสนุกดีค่ะ
ปุ๋ย
ผ่อนคลายผ่อนกาผ่อนคลายผ่อนคลายค่ะ เหมือนกับเราเล่นของเล่นอะไรประมาณนี้ค่ะ เอาช้อน ที่ตักกับข้าวมาทำเป็น เหมือนกับเสียมอะค่ะ ค่ะแค่นี้เลยค่ะ
สาธุ
ก็สนุกดีค่ะงานไม่หนักค่ะ งาน แบบก็แค่ขุดพรวนให้มันอันนั้นค่ะ ไม่ต้องยกของหนักๆอะไร หรือว่าขุดอะไรไม่ต้องใช้แรงเยอะอะค่ะ ก็งานสบายค่ะ ก็ได้พักผ่อนไปด้วยค่ะแค่นี้แหละค่ะ
ก็งานวันนี้รู้สึกสนุกดี ประทับใจเพื่อนๆแล้วก็พี่พุทธค่ะ ที่ขยันการทำงาน แค่นี้ค่ะ
ทำงานวันนี้ก็ได้ความสามัคคีเพื่อนๆก็รู้สึกเหมือนจะช่วยกันทำให้เสร็จ ไวค่ะ แล้วก็ หนูเองก็ได้เขี่ยหลุมให้มันเป็นพื้นที่เท่ากัน ก็ได้ความละเอียดหินก้อนใหญ่ก็เขี่ยออกเขี่ยออก ประทับใจพี่ฟุกที่ ทำงานได้ดีละเอียดดีค่ะ
วันนี้ก็ได้มาใส่ปุ๋ยให้พี่ฟุกค่ะ ก็ได้ความละเอียดในการทำงานค่ะ เพราะ แบบพวกหนูก็ตั้งใจทำค่ะ เพราะนี่ก็เป็นงานสุดท้ายของพี่ฟุกก่อนจบปีสามก็ทำให้มันดีๆค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็พี่ฟุกก็ทำคนเดียวก็รู้สึกประทับใจพี่ฟุกค่ะ ที่ทำได้ขนาดนี้ พวกหนูมาทำก็ ก็รู้สึกแบบ แบบ รู้สึกเหมือนว่าพี่ฟุกทำได้ยังไงทำคนเดียวหลุมตั้งหลายหลุมพวกหนูก็ต้อง <laughs> มีความละเอียดในการทำงานเผื่อเดินไปตกหลุมหลุมพี่ฟุกมัน <laughs> มันกบหมดเลยพี่ฟุกก็ต้องมาแก้งานใหม่ค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยก็ ใส่เหมือนที่พี่ฟุกบอกค่ะ เดี๋ยวได้มานั่งแก้ใหม่ <laughs> กลับที่พักก็ดึกประมาณนี้ค่ะ เท่านี้ค่ะ
วันนี้อยู่ทำงานก็ผสมดินแล้วก็ ทำให้พื้นที่เท่ากันค่ะ ก็ได้ความละเอียดในการทำงานค่ะ แล้วก็ ตั้งใจประณีตอะไรพวกนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ได้ใส่ปุ๋ยลงหลุมค่ะ เหยียบหลุมเยอะมากเลยค่ะ มันเละ <laughs> ก็สนุกดีค่ะ เหนื่อยบ้าง แดดร้อนค่ะ ก็ประทับใจพี่ฟลุคที่ทำงานได้เยอะมากเกือบเป็นไร่เลยค่ะ ก็ประทับใจเพื่อนๆทุกคนค่ะที่ขยันแค่นี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ได้พรวนดินก็สนุกดีค่ะ เพื่อนก็ช่วยกันทำงานค่ะ
ก็วันนี้ก็ได้คลุกเคล้าปุ๋ยกับดินให้เท่า เอ้ยให้เข้ากัน <laughs> ก็อาศัยความประณีตและความละเอียดประทับใจเพื่อนๆทุกคนค่ะ
งานงานนี้มันก็แปลกดีค่ะ หนูไม่เคยมาทำ ก็เห็นพี่ฟลุคทำก็ก็ประหลาดใจค่ะ ก็เลยช่วยกันทำ แบบว่ามันมันแปลกไงคะ หนูไม่เคยเห็นเขาปลูกแครอทอะไรพวกนี้แบบนี้ ก็ประทับใจทุกคนค่ะ แค่นี้แหละค่ะ
วันนี้ก็ทำงานกับพี่ฟลุคค่ะ ก็สนุกอืมประทับใจเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยกันทำงาน <laughs> พี่ฟลุคก็ทำงานทั้งวันก็ประทับใจพี่ฟลุคมากค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะ
อันนี้ก็ขอบคุณน้องทุกคนที่มาช่วยนะครับ ก็บางคนอาจจะเห็นว่าทำไมทำแตกต่างเพื่อน ทำไมทำไม่เหมือนเพื่อน ทำไมทำแปลกจัง คือไปแต่ละสวนนี่เหมือนกันหมด แต่มาสวนพี่จะไม่เหมือน สังเกตดูสวนอื่นเขา จะให้ใส่แกบดิบแกบดำใช่ไหม ถูกไหม จะให้ใส่แกบดิบกับแกบดำใส่ปุ๋ยหลายรอบ แต่สำหรับพี่ใส่รอบเดียวปุ๋ย แกบดิบแกบดำไม่มีใส่ มันจะแตกต่างจากตรงนี้ แล้วก็เทคนิคการปลูกของพี่ก็จะแปลกกว่าเพื่อน ก็คือจะเจาะหลุม ก็เหนื่อยเหมือนกัน ปวดหลังอยู่หลายวัน แต่ก็มีเพื่อนช่วยนวดให้ตอนกลางคืน ก็หาย หายแล้วก็มาทำต่อ ทำต่อแล้วมันก็ขึ้นอีก ทีนี้ก็เลยไม่นวดเลย เลิกนวด ก็เลยมาลุย แต่ก็ใส่ปุ๋ยก็ยังมีน้องๆมาช่วยอยู่เป็นบางครั้ง แต่เมื่อวานพี่ก็ต้องแก้งานคนเดียว เพราะว่าทำไม่เรียบร้อยกัน มีอยู่สี่ห้าคนมาช่วยเมื่อวานนี้ ทำไม่เรียบร้อย ก็ต้องแก้งานถึงสองทุ่มครึ่ง เมื่อคืนเอาไปใช้มานั่งส่องทำเอา เมื่อเช้าก็มาอีกตีห้า เพิ่งจะเสร็จตอนหกโมงตอนที่น้องๆมากันแหละนะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคน หวังว่าตอนบ่ายคงจะได้เจอกันอีกครับผม แค่นี้ครับ
Rock-a-bye baby on the treetop. When the wind blows, the cradle will rock. When the bough breaks, the cradle will fall. But mother will catch you, cradle and all.